สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเป็นบัตรเชิญชวนให้ไปลองดูโอกาสทางอาชีพใหม่ๆนะคะ ผ่านกิจกรรมชื่อ Level Up Life เห็นว่าจัดหลายจังหวัดเลยนะคะเนี่ย
ครับ น่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วหัวใจหลักของข้อมูลชุดนี้เลยนะคะ ก็คือการแนะนำอาชีพที่เรียกว่าที่ปรึกษาประกันชีวิตและการเงิน
ครับ ก็คือคนที่คอยให้คำแนะนำเรื่องประกัน เรื่องการเงินวางแผนให้ลูกค้าประมาณนั้นครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองดูกันค่ะ ว่าจากคำเชิญพวกนี้เนี่ยเขานำเสนออะไร จุดเด่นอยู่ตรงไหน แล้วเหมือนจะเน้นไปที่ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็คือดูจากข้อมูลที่เรามีกันนี่แหละค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เห็นชัดๆจากทุกอันเลยนะคะ คือเขาเน้นเรื่องความยืดหยุ่นเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องรายได้ที่ดูเหมือนจะดีด้วย แถมยังบอกว่าเริ่มต้นไม่ยาก เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันค่ะ
ครับ ได้เลยครับ
จากข้อมูลนะคะ กิจกรรม Level Up Life เนี่ยมีจัดหลายครั้งเลย อย่างที่เห็นก็มีครั้งที่ 48 ที่นครสวรรค์วันที่ 19 กรกฎาคม 68 แล้วก็ครั้งที่ 49 ที่เชียงใหม่ 20 กรกฎาคม 68
อ๋อ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ครั้งที่ 50 ที่ภูเก็ต 26 กรกฎาคม แล้วก็ 51 ที่กระบี่ 27 กรกฎาคม ทุกงานนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงเอง
ครับ สั้นๆนะครับ
ค่ะ จัดที่ร้าน Starbucks ในแต่ละเมืองเลย บรรยากาศน่าจะสบายๆนะคะ
ครับผม ที่น่าสังเกตนะครับ คือประเด็นที่มันเหมือนกันในทุกคำเชิญเลย มันชี้ให้เห็นชัดเจนว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาพยายามจะเข้าถึงกลุ่มคนค่อนข้างหลากหลายนะ อย่างคนที่มองหาอาชีพเสริม หรือว่าอยากได้โอกาสใหม่ๆในชีวิต คนที่อยากมีรายได้เพิ่ม หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนชีวิต อาจจะรวมถึงคนรุ่นใหม่ๆด้วยนะ หรือคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับ ที่แบบอยากมีรายได้ตามความสามารถจริงๆ แบบทำมากได้มากอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ เหมือนเปิดกว้างมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วอาชีพที่นำเสนอก็คือที่ปรึกษาประกันชีวิตและการเงินอย่างที่ว่าไป แล้วจุดขายหลักๆที่เขาตอกย้ำมากๆเลยนะในทุกอันเลยคือเรื่องแรกรายได้ใช้คำดึงดูดเลย รายได้ดีบางทีก็รายได้ไร้เพดาน
ว้าว ไร้เพดานเลย
ครับ แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่นอันนี้มาเต็มเลย มีอิสระใช้เวลายืดหยุ่นทำเวลาไหนก็ได้ทำที่ไหนก็ได้
ทำที่บ้านคาเฟ่ก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็เรื่องการเริ่มต้นอันนี้ก็น่าสนใจ เขาเน้นว่าไม่ต้องลาออกจากงานประจำเริ่มต้นได้ทันที เรียนรู้แล้วเริ่มได้เลย
อือันนี้ดีสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีการสนับสนุนด้วยบอกว่ามีทีมงานพร้อมสอนตั้งแต่ศูนย์เลยนะ มีทีมพี่เลี้ยงดูแล
อ๋อ มีคนสอนให้ด้วย
ใช่ครับ ส่วนคุณสมบัติบางที่ก็ระบุชัดๆเลยว่า เปิดกว้างมาก อย่างที่กระบี่บอกไม่จำกัดวุฒิเชียงใหม่ก็บอกไม่จำกัดอายุ
โห นี่เปิดกว้างจริง ๆ ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าการเน้นเรื่องความยืดหยุ่น กับรายได้ที่แบบอาจจะสูงได้เนี่ย มันเป็นเหมือนกลยุทธ์ที่ใช้กันบ่อยนะครับ ในการชวนคนมาทำงานลักษณะนี้ที่ค่าตอบแทนมันขึ้นกับผลงาน เพราะมันไปโดนจุดที่คนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมองหาพอดีเลย คืออิสระ แล้วก็โอกาสสร้างรายได้ตามศักยภาพตัวเอง
จริงด้วยค่ะ นอกจากจุดร่วมพวกนี้แล้วนะคะ ที่สังเกตเห็นอีกอย่างคือ แต่ละเมืองเหมือนมีคำโปรย มีสโลแกนต่างกันไปด้วยนะคะ อย่างนครสวรรค์เขาบอกรายได้ดีมีอิสระสร้างอนาคตได้จริง ส่วนเชียงใหม่นี่มาคมเลย อาชีพนี้ไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดอายุ แต่จำกัดแค่ความกล้าเริ่มต้น
<laughs> คมจริงครับ
มันสะท้อนว่าเขาพยายามเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายต่างกันในแต่ละที่หรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะปรับข้อความให้เข้ากับ บริบทของท้องถิ่นนั้นๆ หรือว่าเน้นจุดที่คิดว่าน่าจะโดนใจคนแถวนั้นที่สุด อย่างภูเก็ตก็ใช้คำว่า ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคตต้องเริ่มจากโอกาสที่ใช่
ฟังดูมีความหวังนะคะ
ครับ ส่วนกระบี่ก็บอก เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง ทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนจะพยายามสื่อสารว่า นี่แหละคือโอกาสในการยกระดับชีวิต อย่างที่ชื่อกิจกรรมเขาบอกไว้นะครับ Level Up Life
ค่ะทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเลยว่ากิจกรรม Level Up Life นี่ก็คือเวทีแนะนำอาชีพที่ปรึกษาการเงินและประกันชีวิต ที่พยายามฉายภาพให้เห็นความน่าสนใจทั้งเรื่องความยืดหยุ่น รายได้แล้วก็มีระบบสนับสนุนด้วย โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ หรือกำลังมองหาทางเลือกใหม่ ๆ ในชีวิตอยู่
ใช่เลยครับ แล้วรูปแบบกิจกรรมที่เป็น session สั้น ๆ ในร้านกาแฟเนี่ย ก็ดูเหมือนตั้งใจออกแบบมาให้มันเข้าถึงง่าย ๆ นะครับ ลดความเป็นทางการลง ให้คนกล้าที่จะลองเข้ามาฟังข้อมูลเบื้องต้นดูก่อน
ค่ะ ก่อนจะตัดสินใจอะไรจริงจังต่อไป
ครับผม
งั้นสรุปได้ว่าข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงแคมเปญเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรม แนะนำอาชีพที่ปรึกษาการเงินและประกันชีวิตนะคะ จัดในหลายจังหวัดเลย เน้นจุดเด่นเรื่องความยืดหยุ่น รายได้แล้วก็มีทีม support เหมาะกับคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อน ส่วนรายละเอียดพวกวันเวลาลิงก์ลงทะเบียนอะไรแบบนี้ก็มีอยู่ในข้อมูลต้นทางเดิมนะคะ
ครับผม แล้วก็มีประเด็นที่อาจจะน่าเก็บไปคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือคำเชิญเหล่านี้เนี่ยเขาเน้นนำเสนอแต่ด้านที่เป็นโอกาสกับศักยภาพของผลตอบแทนที่ดูดีเป็นหลักเลย ทั้งความยืดหยุ่นทั้งรายได้
ค่ะ เน้นแต่ข้อดี
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามีคนที่สนใจเส้นทางอาชีพนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีแง่มุมอื่นๆหรือปัจจัยอะไรอีกบ้างไหม ที่ควรจะเอามาพิจารณาเพิ่มเติมด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนกว่านี้ นอกเหนือไปจากสิ่งที่เขาบอกในคำเชิญพวกนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าจริง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากเลยค่ะ
ๆ ครับ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้ลองไปพิจารณากันดูครับ